นางเอกร้อยล้านเป็นยังไง นักแสดงร้อยล้านเป็นยังไง
มากับฝนเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ฟ้า
โอ๊ย
อ๋อ นานๆเจอกันทีคิดถึงจังเลย
โอเคค่ะ
นะคะ หอมมากเลยอ่ะ ฉันได้กลิ่นหอมจากเขา ค่ะ
หรือยังไงดีจะให้ออกไปปักตะไคร้ก่อนดีไหมคะ หรือว่ายังไงดีคะ
อ่าไปดูนะไปดูนะทำไมพูดว่าอย่าล่ะ เธอมีเลสไนหรือเปล่าอ่ะก่อนอื่นค่ะ ทั้งสองท่านนะคะทักทายแฟนๆที่อยู่หน้างานแล้วก็ในไลฟ์กันก่อนเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็สวัสดีทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆที่หลายๆคนน่าจะเดินทางกันแบบว่าค่อนข้างจะยากนิดนึงด้วยสภาพอากาศนะคะแต่ว่า
เขาอยู่ข้างห้างนี้กันเขารู้ยัง
ถ้ายอมตากฝนไปด้วยกันไหมคะ
จ้ะ
ติดฝนไปด้วยกันได้ไหม
ติดฝนไปด้วยกันเหรอโอ้โห
เออ
ติดฝนต่อแล้วต่อด้วยติดหวัดเลยนะคะ
<laughs>
รักษาสุขภาพกันแล้วกันนะคะ ไหนๆวันนี้เราก็สู้ชีวิตกันมาขนาดนี้แล้ว พนมมือเป็นการขอพรให้
เม็ดเริ่มใหญ่แล้วค่ะ รู้สึกได้
ครับผมอ่ะวันนี้นะคะทั้งสองคนมาทั้งทีนะคะ ทั้งคุณเก่งพี่ฟ้าของเรานะคะคือคุณ
ค่ะ
ครับ
เก่งเนี่ยเป็นสมาชิกใหม่ของ LINE MAN พี่ฟ้าเนี่ยมาจนเชี่ยวชาญแบบเป็นพิธีกรได้แล้ว
ครับ
ค่ะ
คุณเก่ง
เป็นน้องใหม่น้องใหม่ครับผม
ยังไงคะตื่นเต้นไหมคะวันนี้
ตื่นเต้นมาก อันนี้น่าจะเป็นครั้งครั้งที่สองได้ครับที่ไลฟ์กับ LINE MAN
หรอคุณเก่งมาครั้งที่สองแล้วหรอ
ใช่ครับครั้ง
แสดงว่าเราไม่ได้เจอกันแน่เลย
ไม่ได้เจอครับวันนั้นผมจำได้ว่าผมกินเยอะมากกินพิซซ่ากินไก่ทอด
อ่า อ่าใครมีร่มให้ให้ให้แขกรับเชิญโอเค เดี๋ยวเราอัญเชิญร่มขึ้นมาบังให้
อ๋อ
อ่ะอัญเชิญ
นะคะ โอเคอ่ะเอายังไงต่อดีคะทุกคนสู้ไหวไหม
เข้าร่มกันก่อนไหมคะ
สู้ไหวไหมคะทุกคน โอเค
ใคร
ระวังฝน
ทุกคนสู้
ด้านล่าง
กันด้วย
ไหวนะ
มีร่มไหมฮะ
นะฮะ ระวังฝนกันด้วยนะ
สู้ๆนะคะทุกคน โอเคนะโอเค พิธีกรก็คือ <laughs> มีสองอัน
เลิศเลิศอ่ะใครมีร่มนะคะ ฝากเพื่อนๆอยู่ด้วยกัน
กางร่มไปก่อน
อ๋อเขามีร่มให้ด้วยนะคะ
แชร์กันแชร์กัน
เอ็นดู
แชร์กันแชร์กัน
ได้ครับผม
ใช่แล้วค่ะเอาวันนี้พี่ฟ้าแล้วก็คุณเก่งมีโค้ดมาฝากพวกเราด้วย
อะไรนะครับ
ค่ะ
จ้ะ
โอ้ใช่ครับ วันนี้มีโค้ด
เราจะอยู่กันแบบสามัคคี
มีตั้งแต่นะคะ foodie สองร้อยนะคะ
มีโค้ดมาฝากด้วย
foodie สามร้อย
จ้ะ
foodie สี่ร้อย
สี่ร้อยครับ
ครับผม
นะคะ
ผม
ด้านล่างตอนนี้ก็คือ
<laughs>
ง่วนกันไม่ไหวนะคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะ มีตัวแทนหมู่บ้านใช่แล้วนะคะ
ติดฝนของแท้
หนูเขาหลบด้วย
เรียกว่าเรายืนมาชิดๆกันข้างหน้าน่าจะ
อ่ะเรายืนดีกว่านะคะ
happy ที่สุดนะคะโอเค
ยืนยืนดีกว่า
เอาวันนี้มีคนพื้นที่ด้วยใช่ไหม
เอ่อ ต้องบอกตรงว่าไม่เคยสู้ชีวิตขนาดนี้มาก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ เข้าใจได้
แต่ยอมใจแฟนคลับที่สู้ชีวิตไปด้วยกัน
ครับผม ขอบคุณมากครับ
ถูกต้องโอเค
นะคะ เป็นห่วงจังเลยค่ะ
มองไปข้างล่างตอนนี้นะคะเหมือนเหมือนเห็ดหูหนูมากเลย
เห็นหูหนู
เห็นหน้าแล้วอยากกินเย็นตาโฟไปเลย
อ๋อค่ะ โอเค
นะคะอ่ะทุกคนสู้ๆนะ ทุกคนไหวอยู่ใช่ไหมคะ
ขอบคุณครับ
โอเค เป็นค่อนข้างแผ่วบางนะคะสำหรับเสียงเมื่อสักครู่นี้แต่ว่า take care นะคะทุกคนอ่ะโค้ดวันนี้ค่ะมี foodie สองร้อยที่พี่ฟ้าบอกกันไปนะคะลด สองร้อย ขั้นต่ำ สี่ร้อย foodie สามร้อย สูงสุด สามร้อย ขั้นต่ำ แปดร้อย และ foodie สี่ร้อย
ครับ
ลดสูงสุด สี่ร้อย ขั้นต่ำ หนึ่งพัน วันนี้ถึงสิ้นเดือนเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีโค้ดพิเศษของแต่ละท่านด้วย ใช่
ค่ะ
ครับ
ไหมคะ โค้ดส่วนตัวที่เราเตรียมกันมาเป็นแบบคู่ของเราเลย
ค่ะ
เป็นโค้ดอะไรเอ่ย
ก็คือโค้ดนะคะ แอล เอ็ม เอ็กซ์ อิงฟ้าเก่งนั่นเองค่ะ
เก่งครับผม
สุด
ผม
ใช
ยอด่มากๆเลยนะคะ
ค่ะ
รีบไปใช้กันได้นะคะสำหรับโค้ดตัวนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ตัวนี้เนี่ย ถ้าใครเอาไปใช้แล้วไป cap moment ในไลฟ์ของเรา แล้วติดแฮชแท็ก
อ่า
cap เมนูที่คุณสั่งอาหารโดยใช้โค้ดนี้นะคะเราสามารถจะได้ไปลุ้นกันต่อนะคะ
ครับ
กับรูปโพลารอยด์นั่นเองนะคะ ใครจะเป็นผู้โชคดีไปรอลุ้นกันได้ นอกจากนี้ยังมีส่งฟรีศูนย์บาทเมื่อเลือกประเภทการจัดส่งแบบส่งถูกนั่นเองจ้ะ
โอ้โห
อ่ะโค้ดแน่ขนาดนี้อย่าลืมไปใช้
กรุบ
กรุบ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 ครับผม
ใช่ไหม
แล้วมันจะแบบอ่า
หิวแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเสร็จงานปุ๊บเราไปกินกันเลยก๋วยเตี๋ยวเนื้อกับเกาเหลาเนื้อนะคะ
ได้ ฝากเลี้ยงด้วยนะฮะ
ทำไมไถ่เงินพิธีกรล่ะคะ น่ากลัวเหมือนกันคุณพาใครมาเนี่ย
ค่ะ
พี่ฟ้า
ฝากเลี้ยงด้วยคุณ
ผมผมอยู่กับผมอยู่กับพี่ฟ้าผมก็กินฟรี
อ่ามาอีกคนแล้ว ใครเป็นคนเลี้ยงข้าวบ่อยกว่ากันในกอง
อ๋อ โอ้โหดูดูจากสถานะแล้ว
ก็
น่าจะต้องเป็น
น่าจะเป็นพี่แหละค่ะ
พี่ฟ้า
ใช่
ใช่ไหม
<laughs> ครับผม
ใช่แต่ช่วงนั้นก็คือหมูกระทะทุกวันจริงๆค่ะ
จริงเหรอ
ใช
ครับ
คือ่เราถ่ายหนังหนักๆก็มีเวลากินหมูกระทะได้ด้วย
ก็ต้องเหมือนเราต้องสร้างโปรตีนกันนิดนึงนะคะ
ใช่ใช่ฮะ
อ่า
เนื้อหมูเนื้อไก่ต้องมาอะไรเงี้ย
เออเออเออก็เลยแบบเป็นเมนูที่เรากินกันประจำ
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็โดนคุณเก่งรีดไถ่เงินไปด้วย
เรียกว่าพึ่งใบบุญ
อ่า
เด็กกำลังกินกำลังนอนค่ะ
ครับ
ส่วนใหญ่กินกับนอนอะไรเกิดขึ้นบ่อยกว่ากันในกองถ่ายคะ
อ่าน่าจะกินค่ะ
น่าจะกิน
คิดว่า
แต่ไม่มีการพูดถึงการทำงานเลยนะคะ
ค่ะ
ครับ
จริงๆการทำงานก็
แปลก
ใช่
คือเรื่องเคมีความเป็นพี่น้องนี่ค่อนข้างที่จะมาง่ายอยู่แล้วนะ
ๆจ้ะ อืม
ง่าย
คะ
อ่า
มาก
ส่วนมากจะไปยากตรงที่ว่าเย็นนี้จะกินอะไรดีมากกว่า
มันเป็นคำถามที่คิดอะไรไม่ออก
<laughs> ครับ
แต่แค่เข้า LINE MAN แล้วไถก็เจอแล้วค่ะ ของกินของอร่อยคัดมาให้เพียบเลยนะคะ
ค่ะ
มากับ LINE MAN ทั้งที สิ่งที่เราอยากรู้คือวิถีชีวิตในการกินของเรา
ค่ะ
ว่าปกติเนี่ยเราเป็นคนกินแบบไหน
อืม
กินทั้งวัน กินเป็นมื้อ กินวันละห้ามื้อ ทั้งสองคนเป็นคนสไตล์ไหนเอ่ย
โหถ้าเป็นถ้าเป็นฟ้านะคะก็กินได้ตลอดเวลาแต่ว่าจะกินอย่างละนิดอย่างละหน่อยแล้วแต่ความความต้องการอย่างเช่นเหมือนแบบเฮ้ยตอนกลางวันอยากกินก๋วยเตี๋ยวหรือว่า
อ่ะ หรอ อืม
หลังจากก๋วยเตี๋ยวกินข้าวต้องกินหวานอย่างเงี้ย
อ่าก็คือเน้นจุ๊บจิ๊บไปเรื่อยๆ
นิดหนึ่ง แล้วแต่ กินใช่ค่ะจุ๊บจิ๊บผมกินจุ๊บจิ๊บแล้วหนูอ่ะ
ครับ
หนูเหรออ่าปกติเก่งช่วงเนี้ยรู้สึกว่าทานข้าวอร่อยมาก
จ้ะ
แล้วยิ่งฝนตกยิ่งทานอร่อยเลย เพราะว่าไม่ต้องออกไปข้างนอก
อ่า เพราะว่า
เพราะว่ามี LINE MAN
นี่ไง แล้ว LINE MAN ถูกสุดทุกวันด้วย
ขายตรงไหม
มีทั้งส่งศูนย์บาท
ขายตรงเลย
ส่งพ่วงร้านอะไรอย่างเงี้ยเพียบเลยนะคะ
ครับผม ครับ
โดยเฉพาะ
จริงๆคือเก่งอ่ะเป็นคนที่ไม่ชอบออกไปข้างนอกครับแล้วก็เป็นคนที่ชอบชอบสั่ง
ค่ะ อืม
LINE MAN เพราะว่าส่วนลดอะไรต่างๆเยอะเวลาสั่งแบบทีเยอะๆส่วนลดมันก็จะเยอะตาม
อืม อ่า เดี๋ยวถ้าเกิดคุณยิ่งมาไลฟ์บ่อยขึ้นคุณจะรู้ว่าโค้ดมันเยอะจริงๆนะคะเหมือนที่พี่ฟ้าได้ทำการโดนตกไปฉ่ำเหมือนกัน
เยอะจริง
ค่ะ นะคะ ใส่โค้ดกันไปฉ่ำๆเลยนะคะ อ่า แน่นอนว่า skill การทำทุกอย่างกินทุกอย่างอะไรขนาดนี้คือสไตล์ต่างกัน แต่อีกอันหนึ่งที่อยากรู้นะคะว่า อาหารที่เราชอบ เป็นพิเศษเลย กินยังไงก็ไม่เบื่อ คือเมนูอะไรคะ
ถ้าสั่งประจำเลยก็จะเป็นมะม่วงเปรี้ยวค่ะ
โอ้
ทุกคนเชื่อไหมตั้งแต่ครั้งแรกอะจนทุกวันนี้นิวเห็นหน้าพี่ฟ้าเป็นมะม่วงแล้วอะคือเห็นพี่ฟ้าหรือเห็นร้านขายมะม่วงอะก็จะมีชื่อว่าเอา ENGFA ค่ะใส่พริกเกลือ